ครับพี่น้อง ต้นกล้า ไปเร็วๆ ไปตึกเร็วๆ นั่นฮะ หลังเวที ย่าแก้ม
อะไรคะ
เอาทำไมได้ที่นั่งดีจังเลย ได้หม่องนั่งดีแท้มื้อนี้
ยังว่าอยู่ใต้ฮ่มไม้เลยครับมื้อนี้
ฮ่มไม้จะว่างูเขียวเลี้ยวลงมาเด้อ
โอ้ย อย่าว่าผมแนมเบิ่งอยู่
เออ
ผมแนมเบิ่งอยู่ คิดอยู่ว่ามันสิมีบ่
แม่ใหญ่โทรมาติ
แม่นครับ แม่นครับ
เบิ่งหน้าฮ้านก่อน อ้าว ทำไมชุดร้องเพลงเราอยู่นี่ล่ะ อีกดของอีกดแท้เลยนี่ เราไปดูหน้าเวนะครับ อลิส อลิส บายบาย สวัสดีค่ะ อลิส อลิส บายบาย ไปแล้ว พุ่น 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 เพิ่นได้หม่องแล่นเล่นกว้างเนาะ พุ่น นี่นะครับ ข้างงาน อีตาไปไสมาตา
กำลังไลฟ์สด อุ๋งอิ๋งเหรอ
อีเบดมารีวิวให้กูฟังดู เจ๊ฮาร์ช มารีวิวให้แม่ฟังหน่อยลูก
แม่ตลาดวาย
ตลาดวายเหรอ
วายวอด ตลาดวาย หมายถึงว่าเขากลับบ้านไปกินข้าวก่อนนะ
เอาเหรอ อ๋อ เขากลับไปกินข้าวก่อน เขาเข้ามาใหม่เหรอ อ๋อ อย่างนี้ก็มีเหรอ แม่ แม่ ตลาดวายยัง แม่ไม่ต้องไปหรอก เดี๋ยวคืนนี้หนูจะพาแม่ไปเอง
ไปมาแล้วค่ะ
ไม่ไปตรงนี้ค่ะ ไปที่อื่นสิ แม่หนูพาไปลาดพร้าวไง ตะวันนาไง <laughs> นะฮะ คืนนี้นะฮะ เจอกันอยู่โลตัส โลตัสมีนบุรีนะครับ โลตัสมีนบุรี
ปังปอนคุณยายมาหาเห็นหรือยัง
อลิส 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 อู้ อลิสพู้นนะ อลิส อลิส เหลียวบ่เห็น เหลียวบ่เห็น เพิ่นเหลียวหาเลเซอร์อยู่ ครับพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ศาสตร์อยู่มีศาสตร์นี่ มีศาสตร์พื้นเดียว
สาดคือผืนน้อยแท้
มันบ่มีศาสตร์นี่แม่นเบิดแล้ว
ก็บอกเขาหาให้ตั่ว ก็อีมีนตั่วหาสาดให้ตั่ว
เอามาแล้วผืนหนึ่งแต่ว่ามันไม่มี
เอ้า สาด ป๊าดคือเอามาหลายแท้ขนมจีนน้ำยาติ
น้ำยาปลา
น้ำยาป่า
ตีนไก่ลูกชิ้น
อ๋อ
มาตักเอาเด้อ
ครับ คาบแคบหลายมื้อนี้ รออุ๋งอิ๋งนะครับยังไม่เข้ามานะครับน้องมาถึงแล้วแต่ว่ายังไม่เข้ามา ป๊าดโต๊ะต้อนรับแขก ข้อยว่ามันอยู่ภัตตาคาร
นั่งพวก
ไอ้มอดไปไสคือปิดประตู
ไปย่างห่าง ไปหาพีท่าน
ว่าแม่นอั่น เข้าวิปัสสนาติ
กินแม่โลดน่ะแม่เอามาน่ะผลไม้
โอ้เก้าอี้คือยังหลุบลงซี้
เออ มันทรงดังดังนั่งดีๆเด้อ
สวดมนต์แล้วล่ะบ่ทางนี้
จ้า
เครื่องชั่วโมงคุณเด้อ
คั นบ่ฟ้าวสวดมันสิฮอดจ้อเข้ามามันสิบ่ได้สวด
จอแหลกเขาเล่นเร็วอ่ะ
เออ
แม่น กำลังสิ หาแนวเฮ็ดอยู่เนี่ยมัน
อืม
แม่หมู่บ่มานำบ่
โอ๊ยอีกแล้วติ แม่สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เอาเลยค่ะแม่หนูช่วงนี้หนูพักยาวๆ
ห่วย
มันจะบ่ดีต่อสุขภาพ
หาฝากันอาเฮ็ด
เอายางอ้อมรถอยู่บ่นี่เอา
หาหมู่บ่เห็น
โอ๊ย ยางอ้อมรถอยู่ พอรถจะจอดหม้องหั้นแล้วก็หม้องเก่าแล้วติแต่ว่าดึกๆให้โซเชียลจักสิเคลื่อนมาพี้เนาะ
เอาเดี๋ยวนี้เขาเอารถตู้มา
แม่นหนูขับบ่ไหวดอก
หาหมู่
เมียเนาะ
หนูเทิงค่า
เมียแล้วล่ะ
น้ำมันบ่ไหวบ่ไหวจักอย่าง
หาหมู่
น้ำมันก็แพง
มารถบัสล่ะสบายแล้ว
เราไม่ได้เสียค่าน้ำมัน
แม่นมารถบัสสบายสุดแล้ว
ประหยัดไปเป็นพันๆต่อมื้อ
โอ้ประหยัดหลาย เอารถไปเองก็ตามใจปากเขาเดะบัดนี้
แม่น
อยากกินอันนั้นนี่ต้องแวะซื้อนั่นน่ะ
อยากไปเที่ยวหม้องนั้นอีกว่าติหม้องนั้นหม้องนี้
แม่น
ผู้ใดสั่งอาหาร
ผู้ใดสั่งอาหารน้อ
อยากกินกาแฟอเมซอนโลตัสก็บ่มี
บ่มีจ้า หม้องจอดรถก็เสียเงินเดะในกรุงเทพ มาจอดโลเลบ่ได้เดะ
แล้วมันเป็นจั่งใดเดี๋ยวนี้
หลังรถคำมอด
ตรงหน้างานตรงไหนอะพี่
หน้างาน หน้างานอยู่ตรงนู้นไหม นู่นหน้างาน
ด้านหน้านู่น อันนี้ด้านหลัง หมดไปหาซื้อครีมทาหน้า
แม่นมันมีวัดสันอยู่หั้น กดอิหยังกด
แต่บ้านแม่ก็บ่ไกลนี่เด้เปา รีบโลด
มันไม่เมียนมุ้งเขา
มันอย่างนกคนหน่อยเอ้ย
มุ้งรถหาบ่เห็นเจ้าของ
จักอิหยังอ้อมรถอยู่นี่ล่ะว่าเป็นเดินจงกรม
หามุงรถ
มุ้งใส่กระจกรถเอากระจกลงกันยุงเนี่ย
เออ
เสีย
โอ๊ย
มันใหญ่มองเขาเนาะ
อ๋อแล้วเอารถจอดนี่ก็ได้ติ
เรียบคลองสอง
ว่าหยุดว่าให้จอดนี่ได้อยู่ซั่น
อ๋อ
ผู้นึงเอาไปเมียนไว้หมองนึงมันใหญ่มองเขาเนาะ
ไปมาเดินจงกรม
บ่
ความได้ถ้าเฮาเคยเอาไว้หม่องใดให้เอาไว้หม่องนั้นเฮามาหามันสิเห็น
ไปไสจีน ไปไหน
มันใหญ่มองเขา
คันย้ายหม่องแล้วมันก็หาบ่เห็น
อยู่หน้างานพุ่น อยู่หน้างานพุ่นเด้ล่ะเขาว่า แม่น
ข้างหน้ามันลูกน้องมาแล้ว
เอ้ย ป๊าดรถกรุงเทพวุ่นวายแรงครับเบิ่ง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 พุ่นข้อยคิดฮอดบ้านแล้วล่ะ
รถมาจากคุณเปามื้อนี้วันอาทิตย์จากฉะเชิงเทราวัดหลวงพ่อ
มาจากฉะเชิงเทรา
กับวัดสมาน
ไปเที่ยวบ่
วันอาทิตย์เออเขาไปเที่ยวกัน
อันนี้เส้นนี้ไปฮอดแปดริ้วพุ่นเด้ครับนี่
ไปฮอดไปชลบุรีก็ได้
แม่น
เนี่ย
สุวินทวงศ์
วันอาทิตย์ วันอาทิตย์ได้รถเยอะรถมาจากชลบุรีจากพัทยา
ครับ พี่ป้าลองเข้าไปเดินถ่ายข้างในนู่น
โอ้ถืออยู่ ถุงเท่าไหร่ป้า
มีใครเอาไหม
เอามา ก็จะมีเงินหน่อยวะเนาะแบบนี้น่ะ
อ่า อู้ครอบรถดีเนาะ
เดี๋ยวนะหาตังค์ก่อน
ยุงครอบกันยุง
กันยุงให้ลูก
หาตังค์ก่อนหาตังค์ก่อนนับ
นี่ล่ะมีลูกมีเต้าจั่งซี้ล่ะ
จั่งซั้นล่ะ
ชอบกินแต่เวลาซื้อไปบ้านทีไรกลับไปถึงบ้านมันไม่เป็นดอก
คือดีแท้วะ
มันตกหมด
เออเป็นตาซื้อคุ้มไว้อยู่เดะเนาะ
กันยุงไว้
25ใช่ไหม
เดี๋ยวบ่น่าเดือนบ่แน่เดือนหน้าจะเอารถเก๋งมา เบิ่งก่อนเบิ่งสถานการณ์ก่อน สถานการณ์คงที่ก็คือสิได้
ขาปั่นมันแล้ว
เออได้แนวกินเล่นแล้ว
เหยียบรถอื้อไกลบ่ไหวดอก
ดอกจอก
ภาคอีสานแฮ่งสิสบายเนาะเราขึ้นรถมาบ่แบบอยู่หม้องอยู่หม้องนอนคือสบายจั่งซี้นะ
คำมอดมันกลางเก้าอี้ไว้รับแขกวะนะ
อ๋อ
เอ้า อะเด้ง
ค่าบัตรไม่ใช่200เหรอพี่ ประมาณ200นะครับ
ไม่เกิน200
190 200นี่แหละ
ประมาณ อยู่ประมาณนี้แหละ <laughs>
เลิกประมาณนี้แหละเที่ยงคืนตีหนึ่ง
เลิกตีหนึ่งเห็นก็ว่าเลิกตีหนึ่ง
เออเที่ยงคืนตีหนึ่งนี่แหละ
มันนั่นใจเกินร้อยเล่นยังเหลือ10 นาทีจะตีหนึ่งตำรวจดับไฟเวทีบึบลง
อ่าฮะ โอเคครับพี่น้องคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับ